วันนี้เรามาขุดปลาไหลนะครับ เห็นตัวแล้วเมื่อกี้ พาน อันนี้พานปลาไหลมาจากอุดรครับ อันนี้บ้านเราเองครับ เสี่ยวบ้านเราเองครับ
สหายกันครับ
สหายครับ เห็น
เห็นตัวยัง
หางแล้วครับเมื่อกี้ เห็นหัวเห็นหางแล้ว
หัวอยู่ไหนครับ
แต่ว่า มันมุดเข้าไปอีกฮะ มันกลัวตายแล้ว มุดเข้าไปลึก โอ้โห นั่นไงครับ นั่นไงครับ เห็นหัวแล้วครับ
นั่นไงครับ โคโลโคโลอยู่แล้วครับ
โคโลแล้วครับโคโลแล้วครับ นายแอร์กำลัง เอาน้ำบิด
ใส่แมคโครน้อยครับ
ใช้โคน้อยครับ
กำลังใช้แมคโครน้อยขุดอยู่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วผมไปหาไม้มาเหี่ยว
หยุดไว้ก่อนนะครับ ต่อนะครับ ต่อนะครับกำลังใช้แมคโครครับ
เนี่ยโทรศัพท์นี่เปิดบูธด้วย โทรศัพท์นั่น
กำลังครับกำลังจกเอาครับ เพราะว่ามัน จกภาษาอีสานเขาเรียกว่า
ขุดนะครับ ว่าผมใส่เบ็ดไปแล้วมันไม่กินนะ เราต้องทำวิธีนี้แหละครับ
นั่นไงครับเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว มุดไปหน้าไม่ได้นะฮะ นายแอร์กำลังจกครับ นายแอร์เมืองคนอุดรครับ อำเภออะไรครับอำเภออะไร
เพื่อนน้องหานครับ
อำเภอหนองหาน นายแอร์คนอุดรอำเภอหนองหานนะครับ
ว่าไง
กำลังครับกำลังจับตัวครับ จับตัวถึงไหมครับ อือหือ
วันนี้ไม่ต้มก็ผัดเท่านั้นแหละครับ
นี้ก็เป็น
สงสัยจะได้ผัดนะครับ
ปลาไหลที่มันได้มานะครับ
นี่ครับอ่ะ
มันเข้าไปลึกหรือเปล่าครับ
เลิกแล้วครับ
ลึกแล้วหยุดไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับโอ้โหนี่ครับผลงาน
นี่ครับ นี่ครับ
เกือบเท่าแขนนะครับตัวใหญ่มากครับ
โอเคครับพอแล้ว
พอแล้ว ตันไหมครับ คิดว่าน่าจะได้ตัวไหม
ถือตัวมันวะเหรอ
โอ้ถือตัวอยู่ครับเนี่ย
แต่ว่าดึงออกก็ได้
อืมมัน มันหยอเขากด
มัน ตันเข้าไปทางตันนะครับ เซียน นายแอของเรากำลัง คุมอ้าวดึงตัวออกมาแล้วครับโอ้โห
อ้าวโอ้ยนี่แหละครับ
เรียบร้อยครับตัวนี้ฮะยกโชว์หนะครับโอ้โหนัดยกโชว์นะครับ
อ่าโชว์ไม่ได้ โชว์ไม่ได้ครับ
มีตัวเดียวโชว์ไม่ได้เดี๋ยวมันลงน้ำนะครับนี่ก็เป็นน้ำนะครับ นี่ครับสภาพไม้ก็เป็นห้วยบ้านเรานะครับ
โอ้โหอ่อนแอแร่เลย
อ่อนแอแร่เลยคุมเอา
สองหู
อันนี้ก็เป็นเบ็ดที่พวกเราวางไว้นะครับเนี่ย เบ็ดที่พวกเราใส่ไว้ในรูนะครับนี่ ได้มาแล้ว ได้ผลมาแล้วครับ
อืมนี่ไงอืม
เราหัดพูดภาษากลางนะครับเพราะเราเป็นลูกอีสานนะครับบ่ไทยบ่แข็ง นะครับ ขอบคุณครับ
อยู่ของเติ้งสองหูหูใหญ่อยู่ครับ
นั่นเนาะ